สบายดี สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนุชมาพบกับช่องของนุชสาวลาวไกลบ้านแล้วทุกคนวันนี้นุชสิมาตอบคำถามพี่พี เอฟ ซี เนาะ มีพี่พี เอฟ ซี หลายท่านหลายคนถามกันเข้ามาเลย ว่านุชอยู่กันจักคนอยู่กันหลายคนบ่เนาะ เออ แล้วก็อยู่บ้านอันซื้อเองบ้านเช่าเองหรือว่าบ้านเจ้านายเนาะ เออ <laughs> อาบน้ำมากันแล้วในนี้กำลังว่าสิเตรียมตัวไปเฮ็ดงานเนาะก็เลยสิมาเล่าสู่ทุกคนฟังก่อนเนาะอยู่บ้านเจ้านายบ่หรือว่าอันบ้านตัวเองซื้อเช่าเองอย่างประมาณนี้เนาะเออ <laughs> คือบอกเลยว่านุชหันบ้านเจ้านายเนาะคือเจ้านายเป็นคนเช่า เจ้านายเช่าให้ก็คือ บ้านหลังนี้หันอยู่กันอ่าจักคนนะ อยู่กันหลายคนนะตอนแรกหันเก้าคนแล้วทีนี้พี่ล่าไปซ่อยงานกับเจ้าก็เลยเหลือแปดเหลือแปดแล้วทีนี้ เอ่อมีมาเพิ่มสองคนนะมีมาเพิ่มสองคนก็เป็นสิบตอนนี้มีสิบเอ็ดคน แต่ว่าเพิ่นสิเช่าบ้านให้อีกหลังนึงเนาะก็คือให้ผู้หญิงย้ายไปอีกบ้านหลังนึง <laughs> เศร้าอ่ะทุกคนคือนุชอะอยู่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่สี่ห้าปีแล้วเนาะเลย เพิ่นสิให้เหลือผู้ชายอยู่บ้านหลังนี้เนาะเดี๋ยวสิก็คือแยกชายหญิงนะเนาะตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็แยกก็คือผู้ชายนอนผู้ชายเออผู้ชายผู้ชายนอนตารางเนาะผู้หญิงนอนข้างบนเอออยู่ชั้นสองเนาะกะสิเรื่องชู้สาวนี่บ่มีแน่นอนบ่มีพันเปอร์เซ็นต์เลยทุกคนบ่ต้องห่วงเด้อบ่มีแน่นอนเนาะก็คือแยกหญิงแยกชายแล้วทีนี้เขาเจ้ากำลังสิเช่าให้อีกหลังนึงก็คือบ่ได้ไกลดอกก็คือข้ามกันแค่อยู่ซอยเดียวกันข้ามกันแค่อีกหลังนึงเนาะแต่ว่านุชทันผูกพันกับบ้านหลังนี้ก็คือรู้สึกว่าเฮาอยู่ในนี้แล้วมันติดหั้นน่ะเออแล้วก็เอ้ยต้องห่างป้าแจ๋วพอไม่ยังประมาณนี้ เออ <laughs> คือเปิดประตูเข้ามาแล้วสิเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะอันนี้คือเปิดประตูออกไปแล้วเป็นระเบียงเลยนะทุกคน เป็นระเบียง เป็นระเบียงมันสิแบบว่าฮับแสงแดดพอดีนะเดี๋ยวเปิดประตูยังฮับแสงแดดพอดีนี่นุชก็เลยแบบเฮ้ยชอบอ่ะนี่บ้านหลังนี้ เปิดออกมาก็จะเป็นนี่ฮับแสงแดดพอดี แล้วก็มีต้นไม้น้อยๆของนุชเอง เรียงเรียงเรียงเออ ต้นไม้ของนุชนี่ อัน อันนี้สิเป็นอ่า อันนี้จะเป็นบ้านป้าแจ๋วเนาะเออเดี๋ยวนุชสิย้ายไปอีพูนอีกบ้านหลังหนึ่งเนาะทางพุ้นเลย บ้านคุณป้า เออ นั่นแหละ อันที่มันเป็นอัน อันนั้นสีชมพูอะไรเนาะเออ นั่นแหละ บ้านทั้งหมดมีอันสามห้องแล้วทุกคน แต่ว่าทางตารางก็เจ้าให้อัน ทางตารางเพิ่นเฮ็ดเป็นอ่าห้องนอนนี่แหละ ก็คือกั้นห้องให้อีกสองห้องเนาะเออกั้นห้องให้อีกสองห้อง ก็เลยเป็นห้าห้อง มีห้องน้ำสองห้อง ห้องก็สิรกๆแด่ช่วงนี้ก็เลยบ่เบิ่งบ่ให้ทุกคนเบิ่งดีกว่าห้อง <laughs> รกมาก บ่ได้มีเวลาเลยเออ บ่มีเวลาอย่างเลยก็เลยห้องรก นุชหันนอนกับพี่ล่าเด้อตอนนี้ ห้องรกมากนะจ๊ะบ่ให้เบิ่งดอก อันนี้สิเป็นห้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งเนาะอันนี้ก็เป็นห้องห้องผู้หญิงเนาะก็คือมีมีทั้งหมดสองห้อง แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำเนาะอันนี้เป็นห้องนอนนุชเองเนาะ
นี่ชั้นล่างนะทุกคน ชั้นล่างก็จะมีห้องน้ำห้องนึงเนาะ อันนี้เป็นห้องผู้ชายเนาะ ผู้ชายตอนนี้นอนกันสามคนเนาะห้องนี้ ห้องบ้านนุชสิบ่มีครัวเนาะ ครัวบ่มี ทางหลังครัวก็สิเป็นแบบนี้เลยโล่งๆ ส่วนมากสิใช้เป็นบ่อนเก็บของมากกว่าเนาะ เพราะว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวเนาะ เพราะว่าบ่มี นี่ทุกคนหน้าบ้านก็สิประมาณนี้เนาะ อืม ก็เป็นประมาณสองห้องเนาะ บ้านบ่ได้ใหญ่ นี่เป็นทาวน์เฮาส์แบบนี้เนาะ หน้าบ้านก็สิมีศาลเนาะ นี่ มื้อนี้นุชสิแวะบ้านป้าแจ๋วมาขอมะยมบ้านป้าแจ๋วเนาะ ไปตำกินอยู่บ้านเฮ็ดงานเนาะ มันดกมากทุกคน บ่มีไผกินเนาะ มีแต่มันร่วงทิ่ม มื้อนี้ก็เลยสิมาขึ้นกกมะยม ทุกคนถ้าเบิ่งลิงขึ้นมะยมเด้อ ไปอยู่กก
อะไรล่ะไอเนี่ย เห็นคนหน้าตาดีไม่ได้นะ
อาบน้ำหรือยังอาบน้ำหรือยัง เดี๋ยวเข้าใจผิดมันวิ่งหนีหรือเปล่าน่ะมันเดินหนีป่ะ
ไหน ขอบคุณค่ะ เก่งมาก
พี่หลบแล้วพี่รถจะขึ้น อุ้ยรถรถขึ้นเดี๋ยวจะถึงอ่ะแกเอาไม้เนี่ยรูปเลยตะขอเนี่ยรูปเลย แกขึ้นโต๊ะ
ที่แรกว่าสิเอาคันจองนี่เนาะ หรือว่าคันล่มเนาะ ไปเกาะเอาทุกคน แต่ที่ไหนได้เตี้ยเนาะ <laughs> เกาะบ่ถึงเนาะ ขนาดขึ้นเก้าอี้แล้วยังเกาะบ่ถึงก็เลย ต้องปีนเนาะ ต้องปีนขึ้นกก ป้าแจ๋วบอกว่าปีนเลยนุชปีนเลย เพราะว่าง่ากับต่ำๆมันบ่มีเนาะทุกคน มันอยู่ ง่าที่อยู่สูงเนาะ อยู่สูงกว่าหมู่ มันสิดก แล้วก็มีแต่หน่วยงามๆ ก็เลยต้องปีนขึ้นเนาะ ดกสุดๆเลย ร่วงทิ่มจนสิหมดแล้ว
ตอนนี้นุชอยู่ต้นมะยมทุกคน อ๋อเหรอคะ
ระวังแล้วกันเราอะ
อ๋อ
เออนุชรีบรูดมาเลย
อ่าโอ้ตาย เยอะมากนะคะทุกคน
จ่ายถ่ายลงยูทูบ
ใช่ป้าแจ๋วเห็นตัวเองไหมเนี่ย
เหรอ
โอ้ย เยอะมากของมะยม โอ้ยมะยมลาย
เอามาแล้วรถด่วนมาแล้วครับใครจะไปคะ
<laughs> ใครอ่ะ
รถมารับแล้วครับคุณไปเปล่า
โอ้ยมะยมทุกคนเดี๋ยวนุ่นนุ่นมาเอามะยมบ้านป้าแจ๋วเดี๋ยวนุ่นสิเอาไป
ไปค่ะพี่ฝนเสียใจค่ะฝนไปคนเดียวค่ะ
ตำยูฮานเนาะ นุ่นสิไปตำยูฮานแซ่บๆเพราะว่ามัน
ไปภูเขาคนเดียว
มันซิมันซิร่วงแล้วค่ะนะมันซุกมาแล้วนะ ตอนนี้นุชอยู่กกมะยมนะทุกคนอยู่ในกกมะยม อะไรมา เก็บเลยเอาไปตำ โอ้โห มันจะร่วงหมดแล้วป้าแจ๋ว มันสุก
เดี๋ยวนุชนุชจะเท้าต้นมันไปแถวตัวต้นหัก
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ โอ้
เอ้ย หล่นใส่หัวเจ๊
<laughs> โอ้ โอ้เยอะมากทุกคน มันร่วงโดนล่มไหมเนี่ยป้าแจ๋ว
โดนมั่งไม่โดนมั่งไปโดนหัวไอ้ปุ้นไอ้ปุ้นมันบ่นอยู่แล้ว
<laughs>
อ่าหล่นใส่ตีนปุ้นอีกแล้ว
ปุ้นกินเลยไม่เปรี้ยวแล้วสุกแล้ว
หมดยังนุช
หมดแล้วหมดแล้วพอแล้วอ้ายลงยังไงล่ะทีนี้
ตัวนุชหล่น
<laughs>
นุชดึงร่มไม่ออกอ่ะทำมันเกี่ยวอะไรอยู่ดูดิ
เกี่ยวอะไรอ่ะไม่ได้เกี่ยวว่าแต่มันหนัก
คนนุชขึ้นเอาแค่ง่าเดียวเนาะแบบเยอะมาก นางซินให้ <laughs> บ่ให้เก็บนำให้ <laughs> เยอะมากซ้ำนี้ก็แปลว่ากินบ่หมดแล้วเนาะเบิ่ง จนว่าได้ครึ่งถุงพุ่นแหละ มีแต่หน่วยงามๆลูกใหญ่ๆเนาะป้าแจ๋วชวนนุชเฮ็ดอันมะยมเชื่อมอยู่เนาะ เสียดายมีแต่มันร่วงทิ่มน่ะเนาะ
อร่อยไหม แซ่บบ่ วะ
ไม่เสร็จ
<laughs> สายหัว ไม่แซ่บเลยป้นไม่เอาละป้น
ไม่เอาที่นุชไป
มาชิน
แซ่บอะไรนั่นไหลไหลไปนู่นนะถ่ายถ่ายถ่ายลงยูทูบถ่ายปุ้นด้วยปุ้นสวยมาก
แซ่บบ่ สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
ค่ะหนูชื่อข้าวปุ้นค่ะบอกงั้น ปุ้นจ้า ปุ้นน้องคนนี้ชื่อ
เขิน ตอนนี้นุชออกมาจากบ้านป้าแจ๋วแล้วเนาะทุกคนกำลังย่างมุ่งหน้าไปบ่อนเฮ็ดงานเลย ได้มายมมาถุงเบลเลอร์ ถุงใหญ่มากเอาไปตำเนาะเอาไปตำสู่ อ่า น้องๆพาทามกินนำกันเนาะ กินให้ระเบิดระเบ้อกันไปเลยเยอะคือมะยมมันหลายแล้วเขาเจ้าป้าแจ๋วเราก็ว่ามีว่ามีเวลาอันที่เฮ็ดอย่างขนาดเนาะ มันก็เลยเต็มต้นอยู่มีแต่มันร่วงทิ่มขนาดเนาะ เดี๋ยวเราว่าวันหยุดเราที่สวนนุชเฮ็ดมะยมเชื่อมเนาะ ว่าสิสวนเฮ็ดว่าสิสวนนุชเฮ็ดมะยมเชื่อมนะ โอ้อ๋อลืมลืมเล่าเลยเรื่องบ้านทุกคนก็คือเขาเจ้าสิเช่าบ้านอีกหลังหนึ่งนั่นแหละทุกคน ก็คือสิเช่าบ้านให้อีกหลังหนึ่งก็คือสิย้ายผู้หญิงเนาะย้ายผู้หญิงไปอยู่กัน เอ่ออีกบ้านหลังหนึ่งให้มันเป็นระบบระเบียบก็คือแยกชายหญิงขนาดเนาะแล้วก็ผัวเมียเนาะเออมีผัวเมียคู่หนึ่งตอนนี้เนาะเออ สำหรับเรื่องบ้านที่นุชพักอยู่ตอนนี้นะ ตอนแรกนุชก็แบบเฮ้ยใจหายเนาะคือแบบอยู่มาโดนแล้วนะก็เลยบ่อยากอัน บ่อยากย้ายอย่างประมาณนี้นะเนาะเออก็เลยบ่อยากย้าย แต่พอคิดถึงอันนั้นแล้วก็เออ มันก็ห่างกันแค่บ้านเดียวหันดอกแต่รู้สึกว่ามันแบบเอาอยู่มาโดนนะนะก็เลยบ่อยากย้ายอันนั้นเนาะเออ เดี๋ยวเขาจะที่ให้ย้ายน่าจะเป็นวัน วันจันทร์เนี่ยเราบ้านหลังนั้นหันก็คือตั้งแต่รุ่นมาอยู่นี่สี่ห้าปีก็คือยังบ่มีคนมาอยู่เลยนะคือว่าป้าแจ๋วเราบอกว่าก็จะไปเช่าบ้านอยู่ทางนอกเนาะเอ้ยไม่เช่าเขาจะไปอยู่ไปซื้อบ้านบ้านเดียวเออไปซื้อบ้านเดียวอยู่ทางนอกเนาะก็เลยปล่อยทิมไว้ตอนนี้เขาเจ้ารีโนเวทให้คนเช่าอยู่เนาะ จะปูกระเบื้องอีกอย่างแล้วหมดแล้วเนาะตอนนี้ เสียงดังไหมเสียงดังมาก เสียงดังเลยทุกคนสวัสดีค่ะป้ามายมไหม <laughs> ต้นหน้าบ้านป้าแจ๋วค่ะเอาไปตามที่ร้านใช่ค่ะ ป้าอันร้านขายอีกก๋วยจั๊บนะทุกคน
ฮอดบ่อนเฮ็ดงานแล้วเด้อทุกคน ก็เหมือนเดิมเนาะเตรียมงานตอนเช้าคือเก่า มื้อนี้ก็เป็นวันอ่าที่ลูกค้าน่าสิหลายอีกอันหนึ่งเนาะก็คือเก่าเนาะเตรียมของ มะยมก็สิตำตอน บ่ายๆพู้นล่ะทุกคน ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆแล้วล่ะทุกคนลูกค้า เที่ยงมืดแล้วเนาะก็คือสาเติบแล้วเนาะช่วงนี้สิแบบว่าว่างๆแด่ เพราะว่าช่วงนี้วันหยุดหลายหั้นนะเนาะลูกค้ามาเป็นช่วงๆเนาะ ได้เวลาแซ่บแล้วทุกคน <laughs> มะยมนี่คือล้างน้ำมาแล้วนะ มาตำมะยมกันเถอะ กินแซ่บๆสิได้หายง่วงเนาะ ตำใส่ปลาแดก ธรรมดาธรรมดาเลยเนาะ ใส่พริกแห้งใส่แป้งนัวใส่ปลาแดกน้ำตาลแค่นี้เองเนาะ พอตำพริกแล้วแล้วเนาะแหลกละน้ำตาลก็ละเอียดแล้วก็ใส่มะยมลงไปทุกคน อืมน้ำลายแตก รับรองกินแล้วแบบซีดซาดแน่นอน <laughs> พอตำมะยมแหลกแล้วทุกคนเราก็ใส่ปลาแดกเนาะแค่นี้เองแล้วก็ชิมรสชาติเนาะแค่นี้เองเลยตำมะยมง่ายๆเลย ผู้ใดมีถั่วลิสงเนาะอยากใส่ก็ใส่ได้ได้แซ่บคือกัน อันนี้นุชใส่ผักบุ้งกับผักชีฝรั่งหั่นลงไปเนาะ
ใส่คือกันนี่บ่แม่นท้องแล้วบ่จ๊ะซิมก่อน อืม ยอด ไปถือบ่วงมา
เสร็จเรียบร้อยทุกคนมาเด้อผู้ใดอยากเด้อตำมะยมเด้อแซ่บๆแก้ง่วงได้ดีเฮ็ดเองเผ็ดเองเนาะทุกคน รสชาติมันก็สิออกเปรี้ยว เค็ม หวานนิดนึงเนาะเฮ็ดเองเผ็ดเอง กินไปนำจ่มไปนำว่าเผ็ด นี่เนาะ
อืมแซ่บบ่
ยังนั่งเลย
อ้าแซ่บ เผ็ดเหรอ
ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งแล้วเนาะทุกคนก็เลยสิเก็บของปิดร้านแล้วเพราะว่าวันอาทิตย์เขาเจ้าปิดไวเนาะปิดร้านสามทุ่มเนาะ
ไปไสยง
ไปทิ้งขยะ
<laughs> บ่หนัก
อันนี้ก็สิเป็นน้องพาร์ทไทม์เนาะทุกคนมื้อนี้มาสี่คนเนาะปกติห้าคนแต่ว่าเขาเจ้ามีเรียนเนาะมีเรียนพิเศษอันนี้มาสี่คนมีผู้หญิงสามคนผู้ชายสามคน น้องๆน่าฮักขยันเนาะหาเงินเรียนหาเงินใช้เอง อายุแค่สิบหกสิบเจ็ดแต่ว่ามีความคิดปานนี้ ส่วนน้องคนนี้นะทุกคน <laughs> สูงที่สุดในร้านเนาะสูงจนว่าสิสองร้อยเมตรเนาะแต่ว่าน้องผอมเนาะเบิ่งดูโคตรสูงอ่ะนุชบอกว่าให้แบ่งความสูงมาให้นุชแดกก็บ่แบ่ง <laughs> ให้ตัดขามาให้เนาะได้เวลาปิกบ้านแล้วทุกคนเมื่อพักผ่อนบัดนี้